จะมาติวให้นะคะ ติวข้อสอบกลางภาคให้ มันก็จะออกประมาณนี้นะ ก็คือเราจะเรียนเรื่องค่าเฉลี่ย มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยม แล้วก็มาจนถึงเรื่อง quartile decile แล้วก็เปอร์เซนไทล์ใช่ไหมคะ แต่ว่าวิชาของครู ก็จะสอบแค่วิชาเดียว ก็คือเขาให้สอบแต่คณิตอย่างเดียวนะคะ ไม่มีพื้นฐานเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นก็จะออกประมาณนี้แหละ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ เขาให้ข้อมูลมาแล้วก็ให้ตอบคำถามนะคะ ทั้งหมด 3 ข้อนี้ ข้อที่ 1 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้คือเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยคืออะไร ค่าเฉลี่ยก็คือ x bar x bar หาได้จาก sigma x ส่วน n ซึ่งนั่นก็คือเราก็เอาข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ไปทำอะไร ไปบวกกัน ไปบวกกัน เดี๋ยวครูขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะคะ 4 บวก 5 บวก 7 บวก 9 บวก 11 บวก 13 เอ้ย ไม่ใช่ 4 บวก 5 บวก 7 บวก 9 บวก 11 บวก 12 บวก 15 บวก 15 บวก 18 บวก 21 บวก 24 บวก 25 ซึ่งซิกมาก็คือผลรวมของการเอาข้อมูลนี้มาบวกกัน นักเรียนลองไปบวกนะ เผื่อครูบวกผิด แล้วก็หารด้วย n n ในที่นี้มีข้อมูลกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 แล้วก็หารค่ะ หาร 13 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ 12.76 นะคะ ประมาณ แล้วก็ปัดเศษขึ้นเป็น 13 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปบวกใหม่นะ เผื่อครูบวกผิด ทีนี้ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ มัธยฐานของข้อมูลนี้ตรงกับเท่าไหร่ มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ ตรงกลาง ใช่ไหม โดยที่เราต้องเรียงลำดับจากไหน จากน้อยไปหามากซะก่อนนะคะ ซึ่งข้อมูลชุดนี้เขาเรียงแล้ว ทีนี้ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคืออะไร ลองนับไปก่อนที่ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 เพราะตัวเลขที่อยู่ตรงกลางคือ 15 นะคะ คือ 15 ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ฐานนิยม นิยมคืออะไรคะ คือฮิตหรือว่ามีซ้ำกันมากที่สุด เพราะฐานนิยมก็คือ ข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด หรือมากสุด หรือซ้ำกันมากที่สุด เลขอะไรคะที่มีซ้ำกันมากที่สุด 10 เท่าไหร่ 15 เพราะฉะนั้นฐานนิยมคือ 15 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ สุนีได้คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ 50 คะแนน ภาษาอังกฤษ 48 และวิชาสังคม 64 อยากทราบว่า คะแนนสอบเฉลี่ยทั้ง 3 วิชานี้คือเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมค่ะ ค่าเฉลี่ยใช่ไหม x bar ก็เท่ากับ sigma x ส่วน n เราก็เอาข้อมูลทั้ง 3 วิชานี้มาบวกกัน แล้วก็หารด้วยวิชาก็คือ 3 50 บวก 50 บวก 48 บวก 64 เท่ากับ 162 หาร 3 หาร 3 เท่ากับ 54 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองู นะคะ ต่อไป ข้อที่ 5 ถ้าผลรวมของข้อมูลชุดหนึ่งขีดเส้นใต้ค่ะ ผลรวมสัญลักษณ์คือ ซิกมา x ผลรวมคือข้อมูลชุดนี้เอามาบวกกันนั่นคือซิกมา x และมีค่าเฉลี่ยสัญลักษณ์คือ x bar ข้อมูลชุดนี้มีกี่จำนวนเขาถามหาค่า n ค่ะ จากสูตรก็คือ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n ซึ่งเราก็แทนค่าไป x bar ก็เท่ากับ 17 เท่ากับซิกมา x คือ 850 หารด้วย n ย้าย n ขึ้นไปคูณกับ 17 ก็เป็น 17n เท่ากับ 850 แล้วก็ย้าย 17 มาหาร 850 มันก็จะได้เท่ากับ 850 หาร 17 เท่ากับ 50 ค่ะ ตอบคอควาย ต่อไป ให้ใช้โจทย์นี้ตอบคำถามข้อ 6 ถึงข้อ 7 นะคะ โจทย์บอกว่า อันนี้คือโจทย์นะคะ น้ำหนักเฉลี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมของนักเรียน 7 คน n คือ 7 เท่ากับ น้ำหนักเฉลี่ย ของ 7 คนเท่ากับ แสดงว่าอันนี้คือ x bar แล้วแต่ละคนมีน้ำหนักดังต่อไปนี้ แล้วถามว่าข้อ 6 ถามว่า x ค่ะคือเท่าไหร่ จากสูตร x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n x bar ให้มาแล้ว 52 ซิกมา x คือผลรวมก็คือ เอาข้อมูลทั้งหมดนี้ มา บวกกัน ใช่ไหมคะ บวก 54 บวก x แล้วก็บวก x นะ หารด้วย 7 ค่ะ ทีนี้นักเรียนก็เอาบวกกันนะ แล้วนักเรียนก็เอา 7 ที่มัน หารอยู่ขึ้นไปคูณกับ 52 52 คูณ 7 เท่ากับ ครูเขียนตรงนี้นะ 364 เท่ากับ แล้วนักเรียนก็เอาไอ้พวกนี้ค่ะ บวกกัน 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 บวกกันนะ มันก็จะเป็น 50 บวก 53 บวก 51 บวก 57 บวก 48 บวก 54 มันก็จะได้ 313 บวก x แล้วก็ย้าย 313 มาลบออกจากอันนี้ ลบ 364 เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ 51 ค่ะ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ 51 ต่อไปค่ะ มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คืออะไร เมื่อกี้เราได้แล้วค่า x คือ 51 มัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลาง แต่ข้อมูลชุดนี้มันยังไม่ได้เอาไปเรียงลำดับจากน้อยไปมาก นักเรียนก็เอาไปเรียงค่ะ ตัวเลขที่น้อยที่สุดคือ 48 50 51 51 53 54 แล้วก็ 57 ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 โอเค เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่ตรงกลางคือ 1 1 1 1 1 1 คือ 51 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 7 ตอบกอไก่ ข้อ 8 ข้อมูลชุด 1 เรียงลำดับจากน้อยไปมาก ดังนี้นะคะ เพราะฉะนั้น x คือค่าที่มากที่สุด 7 คือค่าที่น้อยที่สุด ถ้าค่าเฉลี่ยมีค่ามากกว่ามัธยฐานอยู่ 1 ถ้าค่าเฉลี่ยมีค่ามากกว่ามัธยฐานอยู่ 1 เพราะฉะนั้นเราหามัธยฐานได้ มัธยฐานคือตัวเลขที่อยู่ตรงกลาง ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางคือ 12 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามัธยฐานคือ 12 เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าค่าเฉลี่ยมันเป็นไงคะ มันมากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ 1 เพราะฉะนั้นมันมากกว่ามัธยฐานอยู่ 1 เพราะมัธยฐานค่าเฉลี่ยคือ 13 แล้ว x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทำยังไงคะ ค่าเฉลี่ยสัญลักษณ์คือ x bar เพราะรู้แล้วว่า x bar คือ 13 จากสูตร x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n เราได้แล้วว่า x bar คือ 13 ซิกมา x คือเอาข้อมูลพวกนี้มาบวกกัน บวก 10 บวก 12 บวก 16 บวก 17 แล้วก็บวก x แล้วก็หารด้วยข้อมูลทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 7 นักเรียนก็ย้ายค่ะ ย้าย 7 ขึ้นไปคูณกับ 13 มันก็จะได้ 91 เท่ากับ เอา 7 บวก 8 บวก 10 บวก 12 บวก 16 บวก 17 ค่ะ บวกกันได้ 70 บวก x เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ 21 เพราะฉะนั้นตอบงองู โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นักเรียนกลุ่ม 1 สอบได้วิชาภาษาอังกฤษเป็นดังนี้ ข้อมูลแบบนี้คือแบบแจกแจง แจกแจงความถี่ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นแบบแจกแจงความถี่เพราะว่ามันเป็นช่วง เขาให้เราหาอะไรคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตวิธีการหาคือหายังไง อันนี้ความถี่คนคือความถี่วิธีการหาคือนักเรียนจะต้องต่อตารางเพิ่มไป1ตาราง นะคะ ต่อตารางเพิ่มไป1ตารางเพื่อหาอะไรหาจุดกึ่งกลางค่ะ จุดกึ่งกลางระหว่าง50ถึง59จุดกึ่งกลางคือลองนับที่50 51 52 53 54 56 7 58 59เป็นจำนวนคู่ทำไง จุดกึ่งกลางเราก็เอา50บวก59แล้วก็หาร2 50บวก59หาร2ได้ 54.5 อันนี้ก็จะต้องเป็น 64.5 74.5 84.5 94.5 ใช่ไหมคะพอได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็เอาคูณกันเอาอันนี้คือค่า x เราก็เอาค่า f คูณค่า x f คูณ x นั่นก็คือเอา2อันนี้ค่ะคูณกันแล้วก็เอา8คูณ 54.5 ครูขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลข8คูณ 54.5 เท่ากับ436 14คูณ 64.5 903 5คูณ 74.5 372.5 22คูณ 84.5 1859 อันนี้ก็ 94.5 แล้วนักเรียนก็เอาเนี้ยบวกกันใส่ข้างล่าง436บวก903บวก 372.5 บวก1859อุ๊ยเอาใหม่436บวก436บวก903บวก 372.5 บวก1859บวก 94.5 เท่ากับ3665 x bar คือสูตรคือซิกมา f x ส่วน n ซึ่งซิกมา f x คือตัวไหนอันนี้ค่ะซิกมา f x คือ3665หารด้วย n n คืออะไร n คือจำนวนคนทั้งหมดบวกกัน8บวก14บวก5บวก22บวก1เท่ากับ50 n คือ50หารกันค่ะ3665หาร50 73.3นักเรียนลองไปจำมานะคะไปดูนะ ต่อไปข้อที่10สำรวจน้ำหนักมีหน่วยเป็นกิโลกรัมของนักเรียนเป็นดังนี้กลุ่มที่1 กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 มีแบบนี้คือ 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 หนัก 45 กิโลกรัมมี 50 คน เรื่องนี้คือค่าเฉลี่ยรวม ถ้ามีกลุ่มๆนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มๆเนี้ย แบ่งชาย แบ่งหญิงอะไรเงี้ย สูตรก็คือ x bar รวมเท่ากับ n 1 x bar 1 บวก n 2 x bar 2 บวก n 3 x bar 3 หารด้วย เอา n บวกกัน n คืออะไร n จะคือคนค่ะ ไอเนี่ยคือ n n 1 n 2 n 3 x คืออะไร x bar คืออะไร คืออันนี้ x bar 1 x bar 2 x bar 3 แทนค่าลงไปค่ะ ก็จะได้เท่ากับ อันแรกคูณกัน 45 คูณ 50 2250 บวก 55 คูณ 30 1650 บวก 1,200 หารด้วย n ทั้งหมดคือ 100 เท่ากับ 2250 บวก 1650 บวก 1,200 หาร 100 เท่ากับ 51 เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยรวมของคน 3 กลุ่มนี้คือ 51 กิโลกรัม ต่อไปข้อ 11 เรื่องนี้คืออะไร คือการคิดเกรดเฉลี่ยครูเคยสอนแล้ว หน่วยกิตค่ะ คือ W เกรดคือค่า x นะคะ คิดยังไง วิธีการคิดเกรดเฉลี่ย เอาอะไรคะ เอาหน่วยกิตคูณกับเกรดค่ะ แล้วก็หารด้วยหน่วยกิตทั้งหมด ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเอาวิชาภาษาไทยอะค่ะ หน่วยกิตคูณกับเกรด 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกวิชาคณิตศาสตร์ 1.5 คูณ 4 ได้ 6 ใช่ไหม ได้ 6 ภาษาอังกฤษ 1.5 คูณ 2 ได้ 3 สังคม 1 คูณ 3.5 ได้ 3.5 หารด้วยหน่วยกิตบวกกัน 1 2 บวก 3 เป็น 5 เท่ากับ เอาบวกกันค่ะ 9 บวก 3 บวก 3.5 เท่ากับ 1.15.5 หาร 5 คนนี้ได้เกรดเฉลี่ย 3.1 มีคำตอบไหม มีตอบคอควาย ต่อไปค่ะ กำหนดข้อมูล 2 ชุดเป็นดังนี้ ข้อมูลชุดที่ 1 x 1 x 2 x 3 ไปเรื่อยๆจนถึง x 10 ชุดที่ 2 คือ y 1 ไปจนถึง y 10 โดยที่มีสมการ yi คือ 3x บวก 1 สำหรับ i ตั้งแต่ 1 จนถึง 10 ถ้าข้อมูลชุดที่ 1 มีค่าเฉลี่ยเป็น 10 แล้วข้อมูลชุดที่ 2 มีค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ข้อมูลชุดที่ 1 มีค่าเฉลี่ย ข้อมูลชุดที่ 1 อันไหนอะชุดที่ 1 อันนี้ใช่ไหม มีค่าเฉลี่ยเป็น 15 15แล้วข้อมูลชุดที่2มีค่าเฉลี่ยเป็นเท่าใดทำยังไงอ่ะ เราก็แทน xi นี้ ค่าชุดที่1มีค่าเฉลี่ยเป็น15ค่าเฉลี่ยชุดที่2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็มาแทนเลยค่ะเนื่องจากสมการ y มีค่าเท่ากับ 3xi บวก1ค่าเฉลี่ยของกลุ่มนี้ทั้งหมดเอามาหาเราได้15ก็แทนเลยค่ะ3คูณ15บวก1เป็น45บวก1เป็น46ตอบงองูนะคะ ต่อไปค่ะ แบบนี้เรียกว่าแผนภาพต้นใบใช้ตอบคำถามข้อ13ถึงข้อ16มาถึงเรื่องเปอร์เซนไทล์ เปอร์เซนไทล์คืออะไรเปอร์เซนไทล์คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น100ส่วนเปอร์เซนไทล์ที่25เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ P25 ข้อมูลชุดนี้คือไม่แจกแจงความถี่ ไม่แจกแจงความถี่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนะคะวิธีการหาตำแหน่งสูตรคือ คอไทคือ r คูณ n บวก1ส่วน4 เดไซคือ r คูณ n บวก1ส่วน10เปอร์เซนไทล์ก็คือส่วนร้อยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องการหาเปอร์เซนไทล์ที่25ว่าตกอยู่ในตำแหน่งที่เท่าใด ก็25 r คือ25 n คือเท่าไหร่คะข้อมูลชุดนี้มีกี่ตัวนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20บวก1หาร100มันก็จะเท่ากับ25 25คูณ21 25คูณ21หาร100มันก็คือตำแหน่งที่ 5.25 ข้อนี้ตอบ 5.25 ใช่ไหมไม่ใช่ ตรงนี้เรียกว่าตำแหน่ง เราก็เอาไปดูว่าตำแหน่งที่ 5.25 คืออะไร ถ้าเอาข้อมูลชุดนี้ไปเขียนเรียงนะคะอันนี้คือ เต็มหลัก10อันนี้คือหลักหน่วยพอเราไปเขียนใช่ไหมมันก็จะเป็น30 31อย่างเงี้ย30 31 31 33 35 42ไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เราคำนวณแล้วว่าเปอร์เซนไทล์ที่25ได้ตำแหน่งที่ 5.25 มันไม่มีค่ะตำแหน่งที่ 5.25 มันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่5กับ6 1 2 3 4 5 6อ่ะมันอยู่ระหว่าง2ตำแหน่งนี้ ทำยังไงครูเคยสอนแล้ว สูตรคือ ซ้าย บวกขวา ลบซ้ายคูณทศนิยมใช่ไหม คูณทศนิยม ไปไหนแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น ซ้ายคืออะไรคะ 35 บวก ขวาคือ 42 ลบ 35 คูณทศนิยมที่มันเกินไปคือ 0.25 มันก็คือ 35 บวก 7 ใช่ไหม 7 คูณ 0.25 35 เราก็เอาอะไรไปคูณก่อน เอา 7 ไปคูณ 0.25 ก่อน ได้ 1.75 บวกกับ 35 มันก็จะเท่ากับ 36.75 เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นไทล์ที่ 25 ตอบเท่านี้ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 50 ไปทำเอง ประมาณนี้นะคะ มาจนถึงพิสัย พิสัยคืออะไร พิสัยคือ x max ลบ x min ใช่ไหม x max คืออะไร x max คือข้อมูลที่มากที่สุดคือ 35 ลบ x min คือ 23 35 ลบ 23 ได้ 12 เพราะพิสัยคือ 12 ประมาณนี้นะคะ ไอ้ส่วนเบี่ยงเบนไอ้พวกนี้ยังไม่ได้เรียนค่ะ